นี่เป็นปาท่องโก๋จิ้มสังขยาที่อร่อยมากค่ะ ร้านที่มิงมาซื้ออยู่ศูนย์กลางตลาดต้นไม้ปากคลองตลาดใหม่ตรงพันนกตัดใหม่กรุงเทพฝั่งธนค่ะ ชื่อร้านปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันค่ะ เนี่ยนะคะ เวลาไปซื้อก็ยืนรอแบบนี้เลยค่ะ ยืนทอดกันแบบนี้เลยค่ะ หลายเตามากทอดเสร็จเขาก็จะเอามาใส่หม้อนี้เพื่อสะบัดน้ำมันค่ะ พอสะบัดน้ำมันเสร็จอ่ะก็พร้อมขายแล้วเขาขายเป็นเซตนะคะ เซตละ 50 บาทค่ะ เลือกได้ด้วยนะว่าเราจะเอาสังขยาหรือว่านมข้นค่ะ มิงเลือกสังขยานะคะ เพราะว่าสังขยาเขาอร่อยมาก แล้วมิงก็เพิ่มสังขยาอีกกระปุกค่ะ 15 บาท ปาท่องโก๋เขาอ้วนมากค่ะ เซตหนึ่งมี 8 ตัวนะคะ สังขยาหวานพอดีพอดีเลยค่ะ ไม่หวานไป แล้วตัวปาท่องโก๋กรอบมากนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะ เพราะว่าเขาสะบัดน้ำมันนะ นี่นะดูเสียงความกรอบของเขาค่ะ จิ้มกับสังขยาที่ไม่หวานจนเกินไปนะ คืออยากจะบอกว่าฟินมากๆนะคะ เพลินมาก มันเพลินเกินไปเลยอะค่ะ ต้องหยุดตัวเองเลยนะ และถ้าเกิดกินไม่หมดนะคะ มิงชอบเอาเขามาอุ่นในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ แล้วเวลากินนะ ก็จะเหมือนเราซื้อใหม่ๆเลยค่ะ กรอบมาก นี่ฟังเสียงฉีกค่ะยังกรอบอยู่เลยนะ และสังขยาต้องซื้อ2ถ้วยค่ะ เพราะว่าจะได้จิ้มแบบฟินๆค่ะ ถ้าใครอยากลองชิมนะคะ ก็ลองแวะไปซื้อกันดูนะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีเจ้าอื่นแนะนำก็บอกกันได้นะคะ